สวัสดีค่ะ วันนี้เจนามา มาหาคอนแคนภูผาแดงนะคะ มีนางรำมาสี่คน นี่ไงค่ะ คนสวย เหมยไทยได้เฮ้ยนี่ก้าขึ้นพูดนี่นะ เพิ่งเพิ่งพักมานะคะเมื่อกี้นี้ อันนี้เดินขึ้นเขา
ถ้าละเลนมันนะท่านเล็กกระโดดเนาะ
เลนไม่ได้ท่อนไปสิเลย คอยดูนะคะ ตอนเย็นว่าเจนาจะมีอะไรมาฝากค่ะ อันนี้คือมาหาของป่า มาหาของป่าดอกไม้ป่า โอ้ยตัวตลกแปลกไหวแท้ ว่าละท่ายเอาหน้าตาอยู่พัน นี่ไงคะนี่ไงคะคนสวยนี่อยู่ป่าไม้โกะนี่ โอ้ย ทางก็ไม่มีค่ะบ่นไปเลย เหนื่อยจังเลยค่ะ ปีนเขานี่ เย็บผ้าอยู่ดีๆก็มาปีนเขานะคะวันนี้ ตอนเย็นจะกลับไปเย็บผ้าเหมือนเดิม เมื่อคืนนี้ก็ห้าทุ่มค่ะ ถึงได้นอน คลิปนี้สั้นๆนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ